พ่อค้าน้อยคนนี้เห็นแล้วหลายคนต้องเอ็นดูละอ่อนน้อยคนนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นนักขายมือใหม่ที่สำคัญนะคะ เขามีความบกพร่องทางด้านร่างกายค่ะ แต่สามารถที่จะไลฟ์ขายสินค้าได้ เพื่อที่จะช่วยชมรมคนพิการให้อยู่รอดจะน่ารักขนาดไหนเอ็นดูขนาดไหนไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับมาเจอกับน้องเจ้าขุนอีกแล้วนะครับ
ตบมือ
อืมวันนี้มาเจอกับน้องเจ้าขุนอีกแล้วเช่นเคยนะครับ
วันนี้น้องเจ้าขุนมาขายอะไรบ้างคะ
มาขายกระเป๋าครับมาขายกระเป๋านี่ครับสวยไหมครับ นี่ครับสวยไหมสวยไหม สวยก็อย่าลืมสั่งนะครับอย่าลืมสั่งด้วยนะ
เอ็นดูแท้ๆค่ะ นี่คือน้องเจ้าขุนนะคะ แม้ว่าการใช้เท้าควบคุมการเคลื่อนไหวเนี่ยจะเป็นการใช้เท้าควบคุมการแทนนิ้วมือนะคะ ยากลำบากกว่าคนอื่นแน่นอน ยากลำบากกว่าชีวิตคนตามธรรมดาที่เราเจอกันนะคะ แต่ว่าเด็กชายรัฐกิจป้อศรีลาน้องเจ้าขุนหกขวบคนนี้ค่ะ ก็ฝึกฝนทักษะจนสามารถใช้เท้าแบบนี้ล่ะคุณผู้ชม ระบายสีขีดเขียน สร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะและนี่ก็เป็นหนึ่งในสินค้าที่ชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางค่ะ จะนำมาไลฟ์ขายสินค้าผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ของน้องเจ้าขุนนะคะ เพื่อที่จะหารายได้มาดูแลคนพิการกว่า หนึ่งพัน คนที่ได้รับผลกระทบหนักจากการขายสินค้าค่ะ
มีคนชมทุกคนเลยครับ เพราะน้องเจ้าขุนตั้งใจนะครับ ตั้งใจทุก เพื่อเนี่ยขุนแขนไม่มีขุนก็มีการนะ เพราะว่าน้องขุนเดินได้ อ่าอ่า คนพิการอย่างขุนก็ให้กำลังใจน้องเจ้าขุนหน่อยนะครับ ให้กำลังใจน้องขุนน้องเจ้าขุนไลฟ์สดตรงนี้นะครับ นี่จะมีของหลายอย่างเลยครับต้องมีสบู่กระเป๋าเยลลี่บ๊วยอย่างเงี้ยครับ หลายอันหลายอย่างนะครับ
การฝึกคิดฝึกทำนะคะคุณผู้ชมการระบายสีง่ายๆแบบนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่ทำให้น้องเจ้าขุนเห็นคุณค่าแล้วก็ภูมิใจงานของตัวเองค่ะ โดยจะนำผลงานอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าขายผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ ทุกวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะน้องเจ้าขุนจะขายในแบบนี้เลย เฟซบุ๊ก ขายทุกๆวันบางวันค่ะคุณผู้ชมค่ะเอ็นดูมากเลยมีคนดู ห้าถึงสิบ คนเท่านั้น เรียกได้ว่ายอดวิวแทบไม่ขยับเลย แต่ในทุกๆวันนะคะ น้องเจ้าขุนก็จะมีความตั้งใจสูงมากเพื่อให้ขายสินค้าได้แต่ละชิ้นค่ะ
ใบเล็กห้าสิบบาทนะครับ ซึ่งเป็น ขุนระบายเองนะ ซึ่งขุนระบายเองนะ ข้างหลังน้องเจ้าขุนเนี่ยครับใช่ไหม ข้างหลังน้องเจ้าขุนนี่ครับนี่น้องเจ้าขุน ระบายเองนะ ระบายเองระบายเองเนาะ
ระบายเองนะนี่เป็นการออดอ้อนลูกค้าที่มาดู ห้าถึงสิบ คนเท่านั้นค่ะชวนคุณผู้ชมนะคะไปเพิ่มยอดวิวแล้วก็เพิ่มยอดขายให้น้องเจ้าขุนด้วยเพราะว่าทุกวันนี้คุณผู้ชมเห็นตามภาพเลยนี่เป็นกลุ่มคนพิการนะคะที่จะมารวมตัวกันทำ magnet ค่ะราคาที่คุณผู้ชมเห็นอย่างเนี้ยสี่สิบบาทเท่านั้นแต่เดิมขายได้นะคะมีผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทซื้อไปเพื่อที่จะไปประดับตามโรงแรมแต่ว่าทุกวันนี้โควิด สิบเก้า มายอดขายหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมขาหดเลยนะคะทำให้กลุ่มผู้ประกอบการต้องมาที่จะเรียกร้องกลุ่มคนพิการเรียกร้องเพื่อที่จะให้คนมาเห็นใจแล้วก็อุดหนุนน้องเจ้าขุนกันเยอะๆค่ะวันนี้ฉันนำมาฝากคุณวิภาพรกับคุณธีรเดชด้วย magnet นะคะนำมาฝากคุณสองคนเพราะว่าอยากจะให้นำไปเพื่อที่จะไปติดที่บ้านด้วยแต่ว่าถึงอย่างไรช่องทางที่เราจะมาฝากคุณผู้ชมยังสามารถที่จะติดต่อไปยังเพจของน้องเจ้าขุนได้แล้วก็ตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นให้นะคะแต่สองชิ้นนี้ให้คุณวิภาพรกับคุณธีรเดชเลยค่ะค่ะ
โอ้ขอบคุณ